สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเปิ้ลจะมาเฉลยแบบทดสอบแกรมมาที่ลงไปเมื่อเช้านี้นะคะ ซึ่งนะคะในแบบทดสอบนั้นนะคะเป็นการคุยกันนะคะระหว่างแม่กับมาริโอนะคะ แม่นะคะก็บอกมาริโอว่า Puoi portare la torta a nonna นะคะก็คือแม่ถามมาริโอว่าเธอเอาเค้กไปให้คุณย่าหรือคุณยายให้หน่อยได้ไหมนะคะมาริโอนะคะก็ตอบว่า certo แล้วก็จุดจุดจุดนะคะ เราจะตอบข้อไหนนะคะ อันนี้นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการรวมคำสรรพนามนะคะคำตอบนะคะก็คือ C นะคะ ก็คือ certo gliela porto นั่นเองนะคะ มาดูข้อแรกกันก่อนนะคะ เปิ้ลเห็นหลายคนตอบข้อนี้มานะ me la porto นะคะทำไมข้อนี้ถึงไม่ถูกนะคะ เนื่องจากว่า me เป็นถ้าเป็นสรรพนามแบบ indirect นะคะ ก็คือ a me นะคะ a me แปลว่าฉันจะเอาเค้กมาให้ตัวฉันเองถูกไหมคะ แต่คำถามของเราคือเอาเค้กไปให้ nonna ถูกไหมคะ ดังนั้นข้อนี้จึงไม่ใช่นะคะ หรือนะคะข้อที่2นะคะ te la porto นะคะ te ก็คือ a te ให้คุณถูกไหมคะ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาเค้กไปให้คุณแม่ถูกไหมคะ ส่วนข้อ D นะคะ ข้อ D ทำไมถึงไม่ใช่นะคะ เนื่องจากว่า glielo glielo นะคะ lo จะต้องแทนสรรพนามนะคะ หรือคำนามที่เป็นเพศชายถูกไหมคะ ดังนั้น la torta เป็นเพศหญิงนะคะ เราจึงไม่ใช้ lo นะคะ ดังนั้นข้อ D ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะจำได้ไหมคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นการรวมคำสรรพนามนะคะ เราจะเอาคำสรรพนามที่เป็นคำสรรพนามแบบ indirect ขึ้นก่อนนะคะ ในกรณีนี้นะคะ indirect นะคะก็คือ nonna นะคะ เนื่องจากว่า direct คือที่ตรงๆเลยนะคะ ก็คือให้ถือเค้กถูกไหมคะ ดังนั้น la torta นะคะเป็นสรรพนามแบบ direct นะคะ เวลาที่เอามา combine หรือว่ารวมกันเนี่ยนะคะ เราจะต้องเอาสรรพนามแบบ indirect ขึ้นก่อนนะคะ ดังนั้นนะคะ indirect คือ nonna นะคะ nonna เป็นผู้หญิงนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นการรวมคำสรรพนามผู้หญิงนะคะ จะใช้ gli นะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เป็น gli นะคะ เราจะต้องเอา e มาคั่นตรงกลางนะคะ แล้วก็รวบสรรพนามทั้งสองตัวรวมทั้งตัวที่มาคั่นกลางเนี่ยนะคะ ให้เป็นคำเดียวกันนะคะ ดังนั้น nonna นะคะ เรารู้แล้วนะคะว่า nonna ใช้ gli นะคะ ทีนี้ la torta เป็นคำนามเพศหญิงถูกไหมคะ ดังนั้นคำนามเพศหญิงก็จะใช้ la นะคะ พอมารวมนะคะก็จะกลายเป็น gliela นะคะ ก็เลยกลายเป็น gliela อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ ดีใจกับคนที่ตอบถูกคนที่ทำได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำไม่ได้ตอบยังไม่ถูกนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องจากว่าเปิ้ลเชื่อนะคะว่าคนที่ทำได้ตอบถูกเนี่ยเขาไม่ได้เรียนเรื่องนี้ครั้งแรกแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Ciao ciao, a presto.